ทุกคนเดี๋ยวพอผับรวมตรงนี้เสร็จเดี๋ยวจะพาไปอยู่ห้องแอร์เย็นๆจะสัมภาษณ์ใครเป็นอะไรเดี่ยวสกู๊ปอะไรได้มอสแบงค์สัมภาษณ์เดี่ยวกับใครก็ได้ เดี๋ยวรอก่อนอ่ะมารวมก่อนค่ะ
เออ คอยพูดไปเลยเล่น เอาพูดหน่อยเอาจริง
อีพีห้า นะครับก็เป็นการเต้นรำในฝันของหลายๆคน ไม่รู้ว่าหลายๆคนไหมแต่หนึ่งในนั้นเป็นผม
<laughs>
ผมรู้สึกว่าแบบ อี พี ห้า มันคือการตอบโจทย์คำว่าโรแมนติกมากๆ คือซีรีส์ช่องของเรามันคือโรแมนติกใช่ไหมครับ แล้วมันมีการเต้นรำแล้วก็เป็นเต้นรำที่มี love scene ด้วย ก็เป็นอะไรที่ใหม่ๆสำหรับวงการวายก็คิดว่าน่าจะเป็นเขาเรียกว่าอีกซีนหนึ่งที่แฟนๆน่าจะชอบกันครับ
คือชอบนี่สิตอนนี้ก็คือมันจะฟินกว่าเดิมเลย
ใช่ฟินกว่าเดิมไหม
เอาจริงๆเป็นมันเป็นสิ่งที่ผมไม่คิดว่าชีวิตจริงผมจะแบบจะได้ทำอะไรเงี้ยแต่พอได้ไปทำในซีรีส์ผมก็รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่โรแมนติกดี ก็มั่นใจว่าผู้ชายแบบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ไม่เคยเต้นรำ กับคนรักของตัวเองในชีวิตจริง
เฮ้ยแม่ฉันก็เคย เพราะแม่ฉันเป็นสิบเปอร์เซ็นต์นั้น
ไม่แล้วตอนเต้นรำอ่ะเราไปเรียนหัดเต้นรำเพิ่ม
เรียนเรียน
ที่ Hunter Village
Hunter Village เอ
เออเออเออคืออยากมาซ้อมกันอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
อก็
ใช
ใช่ครับใช่ครั่บก็ทุกทุกทุกอย่างที่เราทำในซีรีส์ทั้งหมดเลยขี่ม้าว่ายดำน้ำเต้นรำ
แล้ว คือเรียนที่นี่เหรอ
ก็อย่างที่นี่
คือขี่ม้ามีเรียนที่นี่ด้วย
อืมไม่ใช
มีเขินกันไหม่
อะไรละ
มีเขินกันไหม
เล็กน้อย
เล็กน้อยครับ
บางทีเขายิ้มน่ารักแล้วก็เขิน
เออ แปลว่าชอบรอยยิ้มของเขาตรงไหนดีกว่า เออเออ
ชอบทางหน้านะ
อ่า
เขาการันตีเองผมไม่ได้อะไรนะครับ
จริงๆพอ อี พี ต่อไปมันก็จะเริ่มจะเริ่มแบบโรแมนติกขึ้นกว่าเดิมมาก
ผมรู้สึกว่าไม่ได้ไม่ได้โรแมนติกขึ้นกว่าเดิมแต่ว่าจะมีอย่างอื่นแทรกแซงเข้ามาเยอะขึ้นกว่าเดิมความเข้มข้นมันอัดแน่นมากขึ้นผมรู้สึกว่า เรื่องเนี้ยความโรแมนติกมันมันไปสุดแล้วของมัน แล้วแต่ว่ามันจะมีอย่างอื่นเข้ามาเสริมมันทำให้รู้สึกว่ามันโรแมนติกมากขึ้นแต่จริงๆแล้วมันสุดมาตั้งแต่แรกแล้วมันก็โรแมนติกมากๆแซ่บมากๆมาตั้งมาตั้งแต่แรก แต่ว่า อี พี ต่อๆไปอ่ะมันเขาเรียกว่าเหมือนเรา เขาเรียกว่าเคี่ยวน้ำ น้ำอะไรสักอย่างหนึ่งให้มันเข้มข้นมากขึ้น น้ำอะไร
บัวลอยก็ได้บัวลอยฉันชอบกินบัวลอย
อ่าบัวลอย อย่างเราเคี่ยวน้ำบัวลอยให้มันเข้มข้น ทุก อี พี มันก็เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆใช่ใช่ใช่
คือพี่ภาษาของอยากจะอุปมาอุปไมย
แต่พูดไม่เป็นไม่รู้สับ
จริงๆชื่นชอบตัวละครของเราสองคนยังไงดีกว่า
ผมไม่ชอบชอบเพราะว่าผมรู้สึกว่าถ้าผมเป็นตัวละครได้ผมคงจะแซ่บมาก
เออ
แล้วพี่ๆแบบอาจจะคงจะแบบหลงรักผมกันไปแล้ว
อ่า
คนที่ดูคนที่ดูสัมภาษณ์นี้อยู่ก็คงจะคลั่งไคล้ผม แต่จริงๆแล้วผมมันไม่ใช่ จริงๆแล้วผมเป็นคนรักเดียวใจเดียว แล้วก็เรียกว่าไม่ค่อย เรียกว่าไม่ค่อยเจ้าชู้ แล้วก็เล่นหูเล่นตาไม่ค่อยเก่งเหมือนในเรื่องเท่าไหร่
หน้าคนข้างๆใส่หัวเลยอะ
ส่วนตัวละครผมผมรู้สึกว่าเป็นตัวละครที่น่าเอ็นดูมากแบบมันน่ารักแล้วก็เหมือนเราในประมาณสิบปีที่แล้วที่แบบยังไม่ได้เข้าใจโลกอะไรมากมายแล้วก็เหมือนแบบ
ตอนนี้แบงค์อายุยี่สิบห้า
ก็ประมาณสิบห้าเหมือนคนอายุสิบห้าที่แบบกำลังแบบอยากรู้ว่าความรักคืออะไรอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นอ่ะใครที่อยากมาดูแล้วก็ย้อนวัยตัวเองแบบ remind ถึงตัวเองตอนนั้นอะไรเงี้ยก็สามารถเข้ามาดูได้มันก็จะเป็น mood แบบวายแบบน่ารักน่ารักตอนฝึกงานอะไรเงี้ยครับใช่ผมเชื่อนะว่าหลายๆคนที่นั่งอยู่ตรงนี้หรือว่าที่ฟังอยู่อ่ะน่าจะเคยฝึกงานแล้วก็อาจจะทำงานอยู่แล้วเพราะฉะนั้นอ่ะในหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในซีรีส์เรื่องนี้อาจจะเคยเกิดขึ้นกับทุกๆคนก็ได้เพราะฉะนั้นมันก็เขาเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งที่จะสามารถทำให้ relate กันได้ระหว่างคนดูกับซีรีส์ครับ
เราเคยเจอเหตุการณ์จริงๆแบบนี้ไหมคะ
เคยเต้นรำ
เออ ให้กับใครเออให้กับใคร
เคยเต้นรำบ้างครับเล็กน้อยตอนไปต่างประเทศอะไรเงี้ย
เราเคยเรียนตอนเต้นรำ
ไม่เคย แต่ก่อนแต่ก่อนแต่ก่อนแล้วว่าพอไป fan meeting อะไรเงี้ยพอมาเห็นมันสวยดีแบงก์ก็ชวนว่าเอ้ยฉันเห็นคอนเทนต์นี้อ่ะมันเต้นรำน่ารักดีเราที่เนี่ยมันเหมาะกับการเต้นรำด้วยชุดเราด้วยวันนี้ลองเต้นรำดูไหมอะไรเงี้ย
แล้วตอนนั้นเราไปที่ประเทศอะไรนะ
อิตาลี
อิตาลี
ใช่
แล้วแล้วที่อิตาลีอ่ะเขา ผมเห็นแบบเขาเรียกว่าคนแบบแม่แม่คนที่แก่แบบแบบประมาณเก้าสิบเป็นผู้ชายผู้หญิงเดินจับมือกันแล้วเขาก็เหมือนเต้นกันอะไรเงี้ยแล้วเขาก็
ใช่ใช่ใช่
แบบให้อีกคนนึงหมุนอะไรเงี้ยแล้วผมรู้สึกอุ้ยโรแมนติกจังเลยทำไมเป็นเมืองที่โรแมนติกขนาดนี้อะไรเงี้ยเราก็ชวนมอสว่าอยากทำบ้างอยากเต้นรำแบบนั้นอะไรเงี้ย แล้วก็ทำลงในโซเชียลปรากฏว่าคลิปนั้นอ่ะเป็นคลิปที่ยอดวิวเยอะที่สุดที่ผมเคยทำมาเลย ก็สามารถเข้าไปดูได้มันมันเป็นอีกหนึ่งอีกหนึ่งวายที่ผมรู้สึกว่าแฟนๆ
อ๋อ
น่าจะรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเต้นรำอาจจะต้องเป็นมอสแบงค์อะไรเงี้ย
เอาจริงผมก็ขอแก้ข่าวหนึ่งอย่างตอนเรื่องที่แล้วอ่ะผมบอกว่าอยากให้แฟนๆซื้อดอกไม้มาผมรู้สึกว่ามันมันมันเสียดายเงินมันเปลืองเงินโดยใช่เหตุอะไรเงี้ยแต่ตั้งแต่ผมไปต่างประเทศมา ผมเห็นแบบคนสูงอายุที่เขาเดินจูงมือกันอ่ะผู้หญิงทุกคนเกือบทุกคนละกัน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จะถือดอกไม้
ใช่
จริงเหรอ
ดูน่ารักมากคือ
ใช
แล้วคนที่ให้อ่ะก็คือคุณลุงที่แบบแก่ๆแล้วแบบว่าซันแบบเป็น
่ คุณลุง
feel ให้อะไรเงี้ยแล้วเขาก็ถือไปด้วยกันเดินต้อยต้อย่รู้สึกว่าอุ๊ย
ใช่ ใช แต่เราแต่เราก็ไม่
วายดีจัง
เราก็ไม่ได้เห็นเขาตอนที่เขาให้กันหรอกนะแต่ว่าเราก็เห็นว่าอุ้ยมีแบบคุณยายเขาจะถือดอกไม้เกือบทุกคนเลยแล้วก็คุณตาเขาจะถือกระเป๋าให้คุณยายอะไรเงี้ยตั้งแต่วันนั้นมาผมก็รู้สึกว่าขอขอเปลี่ยนคำพูดแล้วกันว่าใครที่จะซื้อดอกไม้มาแบบเราเรายินดีมาก
แล้วมีถือดอกไม้ไปให้บ้างยังคะ
ก็ให้ตลอด
เออจริงๆในคอนเทนต์ตอนนั้นน่ะบรรยากาศมันก็ได้แล้วก็สถานที่มันก็ได้เนาะตอนที่แบบเต้นกันตอนทำคอนเทนต์มีคุยอะไรกันไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เพราะว่า moment ตรงนั้นมันได้มากมันโรแมนติกมากไง
ไม่มี ไม่มีคุยกันทั่วไปคุยกันทั่วไป
มันมัน อ๋อก็ไม่ได้มีเนาะแต่มีลงรูปไปบ้างนะ ไปส่องส่องดูได้ช่วงนั้น
เออ เออ
แล้วคุยกันทุกวันอยู่แล้วไม่รู้จะคุยอะไร
บอกรักกันทุกวันใช่ไหมคะ
<laughs> พูดได้เหรอเรื่องแบบนี้
อะไรนะ
มันรู้กันสองคน
พูดได้พูดได้ตอนนี้ก็เราพูดกันสองคนไม่ได้ยิน
อ๋อเหรอ
ไม่ได้ยิน
ปิดหูนะ
เออ
ก็มีบ้าง
เออส่วนใหญ่ใครเป็นคนบอกรักใครก่อน
พูดว่าพูดว่าอะไรนะ
ว่าอะไรบอกรักให้ก่อนเหรออย่างแบงค์จะเป็นคนบอกรักเราก่อนดิ
อะไรนะ
แบงค์ชอบบอกรักผมก่อน
อ๋อ
ปากหนักเหมือนหินอะ
เออ
ก็หาอะไรทุบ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 
เออจริง
ต้องทุบก่อนใช่ไหมถึงจะได้ยิน
ไม่เราเราบอกเขาตลอดแหละแต่เขาคงไม่ได้ยิน
อ่า ลองบอก ไหนเราบอกให้ทุกคนได้ยินหน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เราบอกในในความรู้สึกของเราไงการกระทำของเราทุกครั้งทุกอย่างที่เราทำกับเขาแปลว่าเราบอกรักเขาไปแล้ว
เออ ไม่แล้วเราได้ยินไหมเราได้ยินไหม
อะไรนะครับ
ได้ยิน
ต้องประกาศออกสื่อ
เออไม่เราได้ยินไหมอะไรอย่างเงี้ยเออ
เราไม่ได้อยากให้ทุกคนได้ยินไง
อ่า
ขอยากอยากเก็บไว้ฟังกันสองคน
ทุกคนช่วยปิดหูได้ไหมครับอุ้ยทุกคนปิดกันหมดแล้ว
เออเดี๋ยวเรากระซิบให้ได้หน่อยกระซิบก็ได้กระซิบได้อย่างเงี้ย
ไม่ ก็จะมีอย่างเงี้ยไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
เอาล่ะไม่บอกกลับหรอก <laughs> จริงๆเวลาเราจริงๆเวลาเขามี moment หวานให้เราเนี่ยเราเราเรา feedback กลับ
ผมรู้สึกดีครับ
ชอบ ชอบ
ใช่เพราะว่าคือจริงๆเขาเรียกว่าใครที่ทำดีกับเราเราต้องรู้สึกดีอยู่แล้วอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าการที่เขาทำกับเราเราก็รู้สึกดีแล้วก็รู้สึกว่ามีความสุขบางทีแบบเรื่องเล็กๆน้อยๆอ่ะที่มันอาจจะเป็นธรรมดาที่เรามองข้ามอ่ะมันอาจจะทำให้วันนั้นเรามีความสุขมากขึ้นแล้วก็ทำให้เราแบบ enjoy ชีวิตมากขึ้นก็ได้อย่างเช่นการยิ้มวันนี้ผมยิ้มให้กับคนคนหนึ่งแล้วเขาก็ได้รับรอยยิ้มผมไปแล้วเขาก็ไปส่งต่อรอยยิ้มนั้นต่อไปมันก็เหมือนเป็นการส่งต่อความสุข เหมือนกับเขาที่เวลาเขาทำกับผมผมก็มี energy แล้วผมก็ยิ้มให้กับแฟนๆทุกคนส่วนหนึ่งที่รอยยิ้มที่มีทุกวันนี้ก็อาจจะเป็นเพราะเขาด้วย
อาจจะเป็นไปได้
เอออ่ะอ่ะฝากซีรีส์หน่อยแล้วกันค่ะ
โอเคฝากซีรีส์นะถึงจะอะไรฮะอะไรฮะอะไรกันฮะ
ฝากซีรีส์นะ
เอาเอาจริงๆพูดสั้นๆแล้วกันไม่ไม่อยากขายเยอะก็พูดแค่ว่าซีรีส์สนุกมากโคตรๆแล้วก็แบบเป็นซีรีส์ที่ผมรู้สึกว่ามันดีแล้วก็คุ้มค่าสุดๆในการดูอยากให้ทุกคนฮะโอเคเอาใหม่หนึ่งสองสามก็ฝากสั้นๆแล้วกันนะครับผมเป็นซีรีส์ที่น่ารักโรแมนติกแล้วก็เป็นซีรีส์ที่ไม่ดูถูกคนดูแน่นอนใครที่กดเข้ามายิ้มแย้มมีความสุขแล้วก็อยากติดตามตอนต่อไปแน่นอนครับ อี พี ห้าที่ผ่านมาก็เข้มข้นสุดๆคิดว่าเป็น อี พี ที่ตั้งใจทำมากแล้วก็คิดว่าทุกคนน่าจะชอบ อี พี ต่อไปก็ไม่น้อยหน้าแน่นอนครับก็ฝากด้วยนะครับผม Sunset เอ็กซ์ วาย เพียงชลาลัยครับ
ใช่ครับก็ใครที่รู้สึกแบบกำลังหาซีรีส์ดูรู้สึกว่าช่วงนี้ว่างๆเหงาๆหรือว่าช่วงนี้เครียดก็แล้วแต่จากการทำงานใดๆก็ผมหวังว่าซีรีส์เรื่องนี้จะเป็นอีกหนึ่ง choice ที่ทุกคนเลือกแล้วจะ มีความสุขทุกครั้งที่ดูแล้วก็จะมี energy บวก แล้วก็จะมีความสุขทั้งอาทิตย์นั้นเลย แล้วผมก็เชื่อว่ามันเป็นซีรีส์ที่สามารถดูได้ ทุกวัยเลย ก็สามารถมาดูได้นะครับ ก็ฝากด้วยนะครับกับเพียงชาลัย Sunset X Vibe ครับ
ขอบคุณครับ
ฝากด้วยนะครับ